สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ จากช่องรายการดวงพยากรณ์วันนี้ค่ะ จะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดทั้ง 12 ราศีเกิด ประจำปี 2568 นะคะ เปิดปีใหม่วันนี้นะคะ ดวงชะตาของคนเกิดทั้ง 12 ราศีเกิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ความรัก และสิ่งที่ควรระมัดระวังค่ะในช่วงต้นปีนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมค่ะ ถึง 15 มกราคมปี 2568 ดวงชะตานะคะของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ติดตามรับฟังกันนะคะ สำหรับราศีต่อไปค่ะเป็นลำดับของท่านที่เกิดราศีมีนนะคะเกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคมถึง 14 เมษายนอาชาราศีมีนคะอธิษฐานค่ะว่าต้นปีนี้นะคะดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างในเรื่องของการเงินหรือการงานหรือสิ่งที่ปรารถนาค่ะ อาจารย์สับไพ่9ครั้งนะ เลือกไพ่12 ใบค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มนะคะ ชาวราศีมีนนะ1 2 3 4 5 ค่ะ 6 7 8 9 จากนั้นก็เลือกไพ่12 ใบค่ะคำทำนายนี้ค่ะเป็นคำทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะ ไม่ได้เจาะจงค่ะว่าดวงชะตาของชาวราศีมีนท่านใด ท่านใดที่รับฟังอยู่แล้วก็ต้องการดูดวงส่วนตัวจากวันเดือนปีเกิดจากเวลาเกิดของตนเองนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจกับปัญหาหรืออุปสรรคที่มันมีเข้ามาในช่วงเวลานี้นะ เพื่อหาแนวทางนะ ก็ดูดวงส่วนตัวได้ในช่องทางต่างๆ ใต้คลิปนี้นะคะ และท่านที่สนใจในส่วนของอีบุ๊กคำทำนายดวงชะตานะคะ เป็นการทำนายแบบทุกเดือนเลยค่ะ ล่วงหน้าครบทั้ง 12 เดือนในปี 2568 ทางด้านการงาน การเงิน ความรัก คำแนะนำต่างๆ เพื่อให้คุณนะคะ เตรียมความพร้อมกับเหตุการณ์ต่างๆ ที่มีเข้ามาค่ะนะอีบุ๊กของอาจารย์นะคะ เป็นคู่มือให้กับคุณในการวางแผนชีวิตคุณได้เลยนะคะ ในปี 2568 ครบทั้ง 12 เดือน ท่านใดที่สนใจอีบุ๊กของอาจารย์ก็สอบถามมาได้เช่นกันนะคะ ในช่องทางต่างๆ ใต้คลิปนี้ค่ะมาค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะเรียงหน้าไพ่แถวบน 6 แถวล่าง 6 นะคะ ชาวราศีมีนคะคุณนะคะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นความเป็นน้ำเนี่ยทำให้คุณใจเย็นนะ ใจเย็นนะคะ เป็นคนที่แบบปรับตัวเก่งเข้ากับทุกคนได้ง่ายนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เก็บรายละเอียดเก็บความรู้สึกนะไม่ค่อยแสดงออก รวมทั้งไพ่ประจำราศีมีนคือไพ่เดอะมูนด้วย เป็นคนที่ค่อนข้างใช้ความคิดไตร่ตรองอะไรมากมายหลายอย่างตลอดเวลานะคะ ก็ต้องใช้ความคิดด้วยความพอดีนะ ไม่งั้นจะกลายเป็นคนคิดมากนะคะ นี่ความเป็นตัวตนของคุณธาตุกำเนิด แล้วก็ไพ่ประจำราศีค่ะ ส่วนนี้คือหน้าไพ่ของคุณอุเด่นมากเรื่องของโชคลาภเลยนะคะเนี่ยชาวราศีมีนค่ะดวงชะตาของคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกค่ะมกราคมปี 2568 เรามาดูกันค่ะ ตัวตนใบแรกค่ะ1เหรียญมา ถ้า1เหรียญมาเนี่ยบอกเลยนะ มีข่าวดีนะเนี่ยชาวราศีมีนจะมีข่าวดีอะไรบางอย่าง และเป็นข่าวดีที่รอคอยหนึ่งเป็นเรื่องของการเงินเป็นโชคดีเป็นโชคลาภ เป็นเรื่องที่เรารอมาอยู่อะแล้วรอมานานแล้วแล้วยังไม่ได้สักทีเนี่ยคุณจะได้ อาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่เป็นเงินจากการขายอสังหาที่ดินก็ได้ หรือเป็นโชคดีโชคลาภโชคอะไรบางอย่างที่มันจะเข้ามา หรือได้รับอะไรบางอย่างที่แบบปรารถนามาโดยตลอดเรื่องดีๆกำลังเกิดขึ้นและเน้นไปทางเรื่องของการเงิน จะมีโชคลาภลาภลอยด้วยนะคะ เรื่องดีๆกำลังเข้ามาแล้วนะคะ ชาวราศีมีนนะตำแหน่งเรื่องการงานการกระทำเป็น2เหรียญด้านบนเด็กถือถ้วย มี6ถ้วยตำแหน่งความสำเร็จเป็น The Love อาจารย์มองว่า คุณจะมีโอกาสได้กลับไปทำบางสิ่งหากว่าใครรองานอยู่อะใครรองานอยู่ คุณจะมีโอกาสได้กลับไปทำอะไรบางอย่างที่คุณคุ้นเคยที่เคยมีประสบการณ์ หรือกลับไปทำอะไรเก่าเดิมๆเก่าๆที่เราเคยทำมาก่อนนะคะเป็นการใช้ทักษะความรู้ความสามารถ และมีคนช่วย แล้วก็ถูกใจด้วยชอบด้วย มีคน support มีคนช่วยเหลือ มีคนฝากงานให้ มีคนสนับสนุน หรือได้ทำในสิ่งที่รักในสิ่งที่ชอบและการกลับไปทำในครั้งนี้ค่ะ มันเป็นจังหวะที่ดีมันเป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเตรียมพร้อมรับฟังข่าวดีเรื่องงานได้เลยนะคะ ข่าวดีกำลังเกิดขึ้นเพราะรอมานานแล้วนะข่าวดีเรื่องงานเรื่องการกระทำนะ มาดูการเงินกันหน่อยค่ะ9ถ้วยมานะค่อนข้างมั่นใจนะ มันอาจจะเป็นในเรื่องของอะไรที่คุณติดต่อไว้ช่องทางการงานต่างๆ แล้วก็คาดการณ์ไว้ว่าช่วงนี้มันจะมีเรื่องของการเงินเข้ามา มันก็มาตามนั้นจริงๆ แต่รายจ่ายก็มาไม่อยู่เหมือนกันนะคะ รายจ่ายก็มาเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ ก็ต้องวางแผนเรื่องค่าใช้จ่ายหน่อยนะคะ โดยเฉพาะอะไรที่เป็นค่าใช้จ่ายที่เติมเต็มความสุขให้ตัวเองต้องแบบเบาๆลงหน่อยวางแผนหน่อยนะคะ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่ารับเยอะจ่ายเยอะนะคะ ก็ต้องวางแผนหน่อยแต่การเงินไม่สะดุดหรอกค่ะอาจารย์มองว่าจะมีโชคด้านการเงินเข้ามา แล้วก็อาจจะมาจากคนใกล้ตัว หรือเป็นโชคจากการเดินทาง เช่นคุณเดินทางไปติดต่อไปกราบไหว้ไปพูดคุยไปหาใคร ไปไหว้ปีใหม่ใครแบบนี้ค่ะ คุณจะมีเงินเข้ามา เหมือนกับว่าเราเดินทางและพลังงานมันหมุนเวียน ก็จะมีเรื่องเงินดีๆอะไรบางอย่างเข้ามาจะมีโชคลาภด้านการเงินที่โดดเด่นทีเดียวค่ะ แต่ก็ต้องวางแผนเรื่องการเงินด้วยนะ เพิ่มเติมนะคะ ความรักคนมีคู่ ดูวุ่นวายใจ อาจจะมีเรื่องที่หงุดหงิดใจหรือไม่ถูกใจอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นเรื่องของความรักคนมีคู่เนี่ยคุยกันหน่อยนะคะ คุยด้วยความใจเย็นอย่าใจร้อนนะคะ ค่อยๆคุย ค่อยๆเจรจากัน อย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง แล้วก็คุยด้วยเหตุผลอย่าใช้อารมณ์ค่ะ คนโสดพบใครบางคนที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาคอยช่วยเหลือในเรื่องต่างๆ ถูกอกถูกใจและมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลานี้เลยค่ะ เรียกได้ว่าความรักคนโสดโอเคอยู่นะ สิ่งที่ควรระวังค่ะสุขภาพร่างกายมันเหมือนกับว่าคุณเหนื่อยๆอ่ะที่ผ่านมามันคงทำอะไรหลายอย่างในช่วงปีใหม่อะค่ะอยากจะพักอยากจะชิลอยากจะนอนอยากจะแบบ ปล่อยสบายๆแต่บางทีมันไม่ได้เพราะมันหมายถึงว่าถ้าเราไม่ active แล้วไม่ตื่นตัวเนี่ยมันจะทำให้เราอะพลังงานไม่หมุนเวียนคุณต้องขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวนะถึงจะมีโชคเข้ามานะคะระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงก็หาเวลาพักผ่อน balance ดีๆค่ะหาเวลาให้กับตัวเองในการพักผ่อนด้วยแล้วก็ต้องทำในสิ่งต่างๆกิจกรรมต่างๆเพิ่มเติมด้วยใส่ใจดูแลตนเองอาจจะมีเรื่องอะไรที่เราแบบทำเยอะงานเยอะหรือแบกรับอะไรไว้เยอะระวังแถวเอวแถวหลังแถวบ่าค่ะบางทีอาการปวดเมื่อยมันก็มีมานะคะหาใส่ใจดูแลตัวเองสุขภาพหน่อยนะไม่งั้นจะล้มหมอนนอนเสื่อนะคะ แล้วก็เดินทางจะมีโชคเรื่องดีกำลังมาโดยเฉพาะโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภด้านการเงินทีเดียวค่ะสำหรับชาวราศีมีนดวงชะตาค่อนข้างโดดเด่นทีเดียวนะคะเรื่องโอกาสด้านการงานโอกาสด้านการเงินค่ะก็เป็นกำลังใจให้ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะกดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักแล้วกลับมาพบอาจารย์ได้ใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ